สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่BaanMotion นะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับ Basic Series EP ที่ 6 นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Basic Shape กันนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงในเรื่องของการสร้าง Shape นะครับให้มันเป็น Shape Layer นะครับว่าวิธีการสร้าง Shape เนี่ยมันทำยังไงนะครับเราจะมาดูในเรื่องของ property นะครับหรือคุณสมบัติของ Shape เบื้องต้นกันก่อนนะครับว่าคุณสมบัติเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ shape แต่ละตัวเนี่ยนะครับมันมีอะไรให้เล่นต่างกันยังไงบ้างนะครับผม ก็สำหรับคนที่เคยสร้าง shape มาแล้วเนี่ยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยสร้าง shape นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการสร้าง shape กันนะครับ ก็ใน EP นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นสร้าง shape เฉยๆนั่นแหละนะครับ โอเคครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาดูวิธีการสร้าง shape กันก่อนเลยนะครับผม ซึ่งวิธีการสร้าง shape เนี่ยเราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Shape Tools นะครับซึ่งมันจะอยู่ข้างบนตรงนี้ นะครับแต่ของผมเป็น Rectangle Tool นะครับผมเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับอาจจะเป็นรูปอื่นก็ได้ แล้วแต่ที่เราเลือกไว้นะครับ สามารถกดค้างได้นะครับ เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันจะมี shape หลายรูปแบบเลยให้เราเลือกวาดนะครับ ก็จะมีสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมขอบมนนะครับ มีวงรี มีรูปหลายเหลี่ยมนะครับ แล้วก็รูปดาวนะครับ สมมุติว่าผมเอาเป็นสี่เหลี่ยมก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ Pen Tool สร้าง shape รูปร่างอิสระของเราได้นะครับ ก็วาดปั๊บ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 ไปเลยนะครับผม ก็ในที่นี้เดี๋ยวผมขอเป็น rectangle tool ก่อนแล้วกันนะครับ ก็วิธีการสร้าง shape เนี่ยนะครับให้ทำการกดพื้นที่ว่างนะครับ ของ layer ก่อนนะครับ แล้วทำการวาดที่ composition ของเราเลยปั๊บเราก็ได้ shape layer มาอันหนึ่งนะครับผม สาเหตุที่ทำไมต้องเลือกพื้นที่ว่างก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวเครื่องมือนี้นะครับมันมีคุณสมบัติได้หลายอย่างนะครับ สมมติว่าถ้าเราทำการเลือก layer นะครับบาง layer ก่อนแล้วเราทำการวาดนะครับ มันจะกลายเป็น masking นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นี่มันจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะทำการสร้าง mask ขึ้นมานะครับ ให้แสดงเฉพาะส่วนที่เราเลือกของ layer นั้นๆ เท่านั้นนะครับ จะเห็นว่า black solid เราก็จะมี mask อันหนึ่งที่เราเพิ่งวาดสี่เหลี่ยมไปเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัว black solid เนี่ยก็จะแสดงเฉพาะที่อยู่ในกรอบที่เราวาดเท่านั้นนะครับผม โอเค ซึ่งเราไม่ต้องการอย่างนี้นะครับ เราต้องการ shape layer นะครับ เราก็เลยต้องเลือกพื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็วาดมันจะได้เป็น shape ขึ้นมานะครับ ก็นะครับเราสามารถเปลี่ยนสี shape ได้นะครับ หรือว่าเพิ่มขอบ shape ได้โดยข้างบนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีสีแดงกับตัวมันมี fill สีแดงกับตัว stroke ที่มันขีดค่าอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้โดยการกดตรงนี้นะครับ กดตรงสีนะครับ เราก็จะเปลี่ยนสีไปได้เลยเมื่อผมเอาสีเหลืองส้มแล้วกันนะครับมันจะเปลี่ยน แบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากไล่สีก็สามารถทำได้โดยการกดตรง fill ตัวนี้เลยนะครับ มันก็จะมี fill option มา อยากไล่สีก็ไล่ไปนะครับ ไล่สีแบบนี้ก็ไล่ไปนะครับ จะเห็นว่า property ของสีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะครับ นี่เป็นสีเดียวก็ได้นะครับผม กดโอเคไปนะครับ ถ้าอยากได้ stroke นะครับ ก็เลือกสีนะครับได้ stroke มาเลือกขนาด stroke กำหนดขนาด stroke ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่อยากเอาก็สามารถกดตรง stroke นี้นะครับ กดปั๊บเลือกตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่มี stroke นะเป็น none นะครับ กดโอเคอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็มันจะมีวิธีการสร้างอีกแบบหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมลบของเดิมออกไปก่อนนะครับ สมมุติว่าผมอยากทำการสร้าง shape ที่มีขนาดเท่ากับ composition เราเลยล่ะ จะทำไงนะครับ เขามีวิธีการสร้างแบบง่ายๆมาให้ก็คือเราก็เลือกพื้นที่ว่างเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการกด double click ที่ตัว shape ของเรานะครับ ที่เราจะทำการวาดเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรก็ได้หมดนะครับ กด double click ปั๊บๆนะครับ จะเห็นว่าเราจะได้ shape ที่มีขนาดเท่ากับ composition ของเราเลยนะครับผม สมมุติผมขอกลับก่อนเป็นการสร้าง shape แบบธรรมดานะครับคือคลิกว่างลากปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วผมจะสร้าง shape ใหม่ผมกดลากอีกทีหนึ่งปั๊บอ้าวเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้ shape layer ใหม่นะครับ แต่ว่ามันไปใส่ rectangle 2 นะครับที่ content นะครับ ก็จะเหมือนกับ layer เมื่อกี้นะครับ ถ้าเราทำการเลือกอยู่นะครับ มันก็จะทำการตีความสี่เหลี่ยมนี้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็น masking แต่ว่าถ้าเราเลือก shape layer อยู่นะครับ มันจะเอาสี่เหลี่ยมที่เราวาดเนี่ยนะครับ ไปใส่ใน content นั่นเองนะครับ ซึ่งการเลือกพื้นที่ว่างเนี่ยแปลว่าเราไม่มีอะไรเลือก มันก็เลยเอาสร้าง shape layer ให้ แล้วก็เอาสี่เหลี่ยมไปใส่ใน content ให้นั่นเองนะครับผม ถ้าเราจะทำการสร้างอันใหม่ก็กดพื้นที่ว่างนะครับ ลากปุ๊บน่ะเราก็จะมี shape layer 1นะครับ แล้วก็จะมี rectangle 1นะครับ ใส่เข้าไปใน content นั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรายละเอียดตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผม Ctrl Z กลับก่อนนะครับ โอเคครับ เราสามารถสร้าง shape นะครับที่มีขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยก็ได้นะครับ สมมติว่าเราลากมาเนี่ยจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมมันไม่จัตุรัสนะครับ เราสามารถกด Shift ได้นะครับ มันก็จะสร้างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เราเลย แล้วก็สามารถกด Ctrl ได้นะครับ ซึ่งถ้ากด Ctrl เนี่ยสี่เหลี่ยมก็จะออกมาจากตรงกลางที่เราเพิ่งกดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเมื่อกี้เรากดสมมติว่าผมกดเริ่มมาจากตรงนี้นะครับ ผมกด Ctrl มันก็จะมาจากตรงกลางนะครับ สามารถกด Shift ไปพร้อมกันได้นะครับ มันก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับการสร้าง shape ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของคุณสมบัติของ shape กันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปที่ selection tool ก่อนนะครับ เพื่อทำการปรับเปลี่ยนตัว shape ของเรานะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูรายละเอียดของตัว shape กันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ในภายใต้ shape layer นะครับ เราจะเห็นว่ามี contents นะครับ แล้วก็ rectangle 1 ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมที่เราสร้างมานะครับ เมื่อเรากดลงมาดูรายละเอียด เราจะเห็นว่าเฮ้ยมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ มี rectangle path นะครับ ก็คือตัว path ของสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยแหละนี่ครับ มี stroke นะครับ ก็คือเส้นขอบของเรานั่นแหละนะครับ เราสามารถเปิดตาได้นะ นี่เปิดตาปิดตาได้นะครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็สามารถลบไปได้เหมือนกันนะครับผมมี fill นะครับ สามารถเปลี่ยนสีในนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือมันก็คือ fill ตรงนี้นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันเป็น property ในตัว layer เลยนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น transform นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มี transform 2 อันแล้วนะครับ ก็ตัว transform ข้างล่างเนี่ยมันเป็น transform ของ layer นะครับ ไม่ใช่ของ shape นะครับ แต่ตัว transform ตรงเนี้ยมันเป็น transform ของตัว shape rectangle 1 ของเรานั่นเองนะครับผม ก็มันแตกต่างกันยังไงนะครับสมมุติว่าเราทำการเลือกที่ shape layer นะครับ ตอนนี้เราเลือกที่ layer อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอานี้ลงมาด้วยนะครับ เราเลือกที่ layer อยู่ ถ้าเราทำการย่อขยายเนี่ย เราจะเห็นว่า มันมีผลกับตัว สเกลของตัว transform ตรงนี้นะครับ ก็คือ transform ของ layer นั่นเองนะครับ หรือว่าเราเลื่อนนะครับจะเห็นว่ามันก็มีผลกับ position ของตัว transform ของ layer นั่นเองนะครับ ไม่ได้มีผลกับตัว transform ของ shape นะครับ ก็เราสามารถมาปรับ transform ของ shape ได้ ในนี้นะครับ นี่จะเห็นว่า มันก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวที่เปลี่ยนเนี่ยมันคือ shape ไม่ใช่ layer นะครับ layer ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวที่เปลี่ยนจะเป็น shape นะครับ ซึ่งถ้าหากเราอยากจะเปลี่ยนแบบใช้มือแบบนี้เราจะทำไงนะครับผม วิธีการก็ให้ทำการเลือกที่ rectangle 1 นะครับ แล้วก็ทำการนี่เห็นว่า เวลาเราเปลี่ยนคราวนี้มันจะมาเปลี่ยนที่ shape แล้วนะครับ position ก็เปลี่ยนที่ shape นะครับ การหมุนก็เปลี่ยนที่ shape เหมือนกัน นี่แบบนี้นะครับ หรือนะครับ หรือ ถ้าแบบ เราเลือกที่ layer อยู่นะครับ เราสามารถทำการกด double click ได้นะครับปุ๊บมันก็จะมาเลือก shape ของเราแล้วนะครับ ที่เราทำการ เลือกเมื่อกี้ double click เลือกเมื่อกี้นะครับผม ซึ่งคุณสมบัติต่างๆเนี่ยจะมีคล้ายกันกับ transform เลยนะครับ ซึ่งมันเหมือนกันเลยแหละนะครับ แต่ว่าเป็นของ shape แค่นั้นเองนะครับ แต่ก็จะเห็นว่ามันมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นคือการ skew นะครับ การ skew คือการเฉือนนั่นเองนะครับ เราสามารถลองปรับได้นะ จะเห็นว่า เฮ้ย มันเฉือน มันโดนเฉือนไปแล้วนะครับ ก็คือการเฉือนก็คือการที่ ฝั่งหนึ่งนะครับ ไปอีกทางหนึ่งและฝั่งหนึ่งไปอีกทางหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเฉือนใน ที่0องศาอยู่นะครับ skew axis นะครับ เฉือนที่0องศาอยู่นะครับ มันก็จะเป็นข้างบนนะครับ จะไปทางขวา ข้างล่างก็จะไปทางซ้ายนะครับ เราลองปรับดูได้ครับ เป็น 90 องศานะครับ ทางขวามันจะมาข้างล่างนะครับ ทางซ้ายก็จะขึ้นข้างบนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถลองเล่นได้นะครับผม โอเค ผมกลับมาเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตอีกอันหนึ่งคือเรื่องของ position นะครับผม ตัว position ของ transform นะครับ จะเห็นว่ามันจะอ้างอิงจากจุดจริง ๆ เลยก็คือ 960 กับ 540 คือตรงกลางถูกไหมครับ แต่ว่า position ของตัว shape เนี่ย จะถูกเริ่มจากตรงกลาง ของ composition นะครับ สมมติว่าเราเปลี่ยน position เป็น 0 0 นะครับ จะเห็นว่า สี่เหลี่ยมของเราเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง composition ของเราเลยนะครับ จะไม่ได้อ้างอิงเหมือนตัว layer ของเรานะครับ 0 0 เนี่ยคือจุดตรงกลางนะครับ แล้วก็ขนาดก็จะขยายย่อขยายออกมาจากตรงกลางทั้งหมดนะครับผม เว้นแต่ว่าเราจะไปปรับ anchor point นะฮะ นี่นะครับ เว้นแต่ว่าเราจะไปปรับ anchor point มันนะ ก็สำหรับคุณสมบัติของ Shape Layer นะครับในเรื่องของ Transform ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของแต่ละ Shape แต่ละตัวกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับผม โอเค อย่างแรกนะครับเราจะพูดถึงสี่เหลี่ยมกันก่อนเลยนะครับก็จะมี size นะครับมี position มี roundness นะครับซึ่งก็คือ size เนี่ยก็จะ ตามขนาดพิกเซลเลยนะครับผมสามารถปรับได้เลย สมมติผมปรับเท่า composition นะ1920คูณ1080มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเท่า composition เราเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว size เนี่ยมันจะออกมาจากกึ่งกลางนะครับ มันจะไม่ใช่ไปตาม anchor point ด้วยนะครับผมสมมติผมปรับ anchor point นะครับ แล้วเราปรับไซส์ใหม่เห็นว่ามันก็ยังออกมาจากตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ โอเค เพราะว่ามันrefer นะครับ หรืออ้างอิงตาม path นะครับ ไม่ได้อ้างอิงตามตัว anchor point นะครับพูดง่ายๆก็คือเรา anchor point จุดปุ๊นะครับ แล้วเราก็ทำการวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งมันจะวาดมาจากตรงกลาง นะครับผม โอเค ผมปรับ anchor point กลับนะครับ ตัว position ก็สามารถปรับ position ได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับความหมุนได้นะครับผมก็ลองไปปรับดูนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปเป็น ellipse path นะครับ คือวงรีนั่นแหละนะครับ ก็จะง่ายกว่าเมื่อกี้นะครับ ก็คือมีแค่ size กับ position นะครับ ก็นี่ครับ เป็นวงรีก็ได้นะครับ ปรับขนาดได้ตามใจชอบ โอ้โห ง่ายมากเลยตัววงรี โอเคครับผม ตัวต่อไปเป็นตัว polygon นะครับ นี่เป็น polygon ตรงนี้นะ แต่ว่าเมื่อเราสร้างแล้วจะเห็นว่ามันเป็น polystar เฉยเลยนะครับ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ซึ่งมันสามารถทำให้มันเป็น polygon หรือว่าเป็นรูปดาวก็ได้นะครับ ก็มันสามารถจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออันเดียวกันนะครับ แค่มาปรับ type ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ เป็น star กับ polygon นะครับ ก็อย่างแรกเดี๋ยวเราจะมาดู polygon ก่อนนะครับ ก็เจ้าตัว polygon นะครับก็จะมี points นะครับว่าจะมีกี่มุมนะครับ มี 6 มุมก็ได้นะครับผม จะมี position เท่าไหร่นะครับก็เหมือนเดิม หมุนไหมนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็หมุนนะฮะแล้วจะมี outer radius เท่าไหร่นะครับ แล้วจะมี outer roundness เท่าไหร่นะ outer radius ก็คือนับจากนี่นะ นับจากตรงกลางนี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนรูปเมาส์นะครับ นับจากตรงกลางตรงนี้นะครับ มาถึงหัวมุมตรงนี้นะครับ มาถึงมุมเนี่ยเท่าไหร่นะครับอย่างนี้ก็เป็นจากตรงกลางเนี่ยถึงมุมตรงเนี้ย273 พิกเซลนั่นเองนะครับ หรือเอาง่ายๆสมมติว่าผมอยากให้จากตรงกลางเนี่ยถึงขนาดของผมเนี่ย ผมก็ต้องเท่าไหร่ครับ ของผมสูง 1080 ก็จะเป็น 540 นะครับ 540 เห็นไหมครับว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับผม outer roundness ก็คือ มันก็จะมนแบบนี้นะครับจากแหลมก็จะเป็นมนซึ่งมันติดลบได้ด้วยนะครับ ติดลบได้ด้วยนี่ นะครับผม ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ นี่เกินก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ผมกลับแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู type star กันบ้างนะครับก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ปรับ point ได้เหมือนกัน 6 นะครับ ปรับ position ได้เหมือนกันครับ ปรับการหมุนก็ได้นะครับ โอเค ผมกลับนะครับ ปรับ inner radius นะครับ inner radius คือจาก ตรงกลางนะครับ ถึงข้างในนะครับ ถึงเหลี่ยมข้างในนั่นเองนะครับ นี่คืออันนี้นะครับ สมมติผมปรับประมาณนี้Outer radius ก็คือจากตรงกลางถึงเหลี่ยมข้างนอกนะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับ inner roundness นะครับ ก็คือให้มันโค้งนะครับ ข้างในนี่ให้มันโค้ง ซึ่งติดลบได้เหมือนกัน นี่มันก็จะกลับกันนะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เกินก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ outer roundness ก็เหมือนกันครับ เป็นมนอย่างนี้นะครับ เป็นรูปดอกไม้เลยนะครับ หรือว่าจะปรับเกินก็ได้นะครับ หรือว่าจะปรับติดลบก็ได้เหมือนกันนะครับก็ลองเล่นๆดูได้นะครับก็ได้รูปแปลกๆขึ้นมานะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ Polystar นะครับ ซึ่ง มันก็หมดแล้วมีประมาณนี้นะครับสำหรับชนิดของตัว shape นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราสร้าง shape แบบธรรมดามาได้แล้วใช่ไหมต่อไปสมมุติว่าเราอยากได้ Pen Tool มาสร้าง shape ด้วยนะครับ เราก็สามารถสร้างได้เลยโดยการกดที่ Pen Tool เลือกเป็นที่ว่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็สร้างตามใจชอบของเราได้เลยปั๊บเราก็ได้ shape มา shape หนึ่งนะครับ เมื่อเรากดลงมาแล้วกดตรง Content กดตรง Shape นะครับ มันก็จะมีแค่ path ซึ่ง path ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราวาดเองไงนะครับ เราไม่สามารถปรับให้มันออกมาจากตรงกลางได้นะครับ เราก็จะวาดจากตรงกลางไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าในนี้ก็ยังมี transform เหมือนกันนะครับ เราสามารถปรับสเกล ปรับการหมุน ปรับอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือการสร้าง shape จาก Pen Tool นั่นเองนะครับผม โอเค โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ เรื่องของการสร้าง shape แล้วก็คุณสมบัติของตัว shape แต่ละตัวนะครับผม ก็ก่อนจะจบเนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติบางอย่างของตัว contents ของ shape ก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้เรามี rectangle path ใช่ไหม เราสามารถสร้าง path เพิ่มได้โดยการกดที่ add ตรงนี้นะครับ สร้าง rectangle เพิ่มก็ได้นะครับเรามี path 2นะครับ เราเปลี่ยน position ให้มันหน่อย นะครับจะเห็นว่าใน rectangle 1เนี่ยมี shape path 2 อันแล้วนะครับ นี่มี shape path 2 อันแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราไปปรับ transform ตรงนี้นะครับ มันก็จะไปคู่เลยนะครับ นี่ปรับ position นะครับ ปรับ scale จะเห็นว่ามันจะไปคู่เลยนะครับ ปรับ anchor point ให้มาตรง ปรับ anchor point ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับเวลา scale มันจะ scale ออกจากตรงกลางทั้ง 2 อันอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้าง path พวกนี้นะครับ กี่ path ก็ได้นะครับ เพื่อรวมกันเป็น กลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันคือจริงๆแล้วมันคือกลุ่มนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วมันคือกลุ่มนะครับ เนี่ย นี่ครับ2อันเนี้ยนะครับมันคือ1กลุ่มนะครับ ซึ่งเราสามารถทำการสร้างกลุ่มได้โดยการกดเลือกสิ่งที่เราจะกรุ๊ปนะครับ สมมติว่าผมกดเลือก path 1นะครับ แล้วก็ Shift นะครับ กด path 2ผมกด Ctrl G เราก็จะได้กรุ๊ปใหม่มานะครับ ซึ่งในกรุ๊ปนี้นะครับก็จะมี transform ของกรุ๊ปอีกนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นชั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่เราสร้าง ผม Ctrl Z กลับมานะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยน สมมติว่าผมจะสร้างกรุ๊ปมาอีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับ ผมมาที่ shape นะครับ ผมสร้างสี่เหลี่ยมใหม่มาอันหนึ่งปั๊บจะเห็นว่าเฮ้ยผมได้สี่เหลี่ยมอันใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือกรุ๊ปใหม่นั่นเองนะครับ ผมจะลองเปลี่ยน fill นะครับเป็นสีแดงนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงปั๊บ จะเห็นว่าคราวนี้จะเห็นว่าอันข้างบนเนี่ยมาทับอันข้างล่างอยู่นะครับ จะเห็นว่าตัวอันนี้สีแดงของเราเนี่ยทับอันข้างล่างอยู่นะครับ ซึ่งไอตัวที่มันเรียงกันเนี่ยเราสามารถปรับขึ้นลงได้เหมือน layer เลยนะครับ มันจะทำงานเหมือน layer เลยนะครับผมนี่เราก็ลบ stroke ไปเราไม่ใช้นะครับ เราสามารถปรับขึ้นลงได้เหมือน layer เลยนะครับ สมมุติว่าผมเอา rectangle 1เนี่ยลงมาใต้กรุ๊ปนี้ผมปิดนี้ไปก่อนนะครับลงมาใต้กรุ๊ปจะเห็นว่ากรุ๊ปก็จะทับ rectangle 1นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของ Basic Shape นะครับ ซึ่ง หลายๆคนอาจจะตามไม่ทันก็ได้นะครับ เพราะว่าในคลิปนี้มันค่อนข้างลงในรายละเอียดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าเราเรียนอะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเราเรียนสร้าง shape นะครับ ก็คือกดที่ว่างๆครับ กด shape สร้างปุ๊บเสร็จนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับ ง่ายมาก อย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของ transform ของ shape นะครับ นี่กับ transform ของ layer นั่นเองนะครับ ก็อย่าจำสับสนนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับเราเรียนรู้ในเรื่องของ property ของ shape แต่ละตัวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไปตามตัว shape ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าสามารถกด add ตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่ามันมี shape อะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น 4 ตัวนี้นะครับผม อย่างต่อไปนะครับคือการ จัด กรุ๊ปนะครับของตัว shape นี่นะครับ ก็คือตัวล่าสุดที่เราเรียนไปนั่นเองนะครับ ก็มี 4 ตัวนะครับ ก็ถ้าใครไม่ทันก็สามารถ ทบทวนได้นะครับ ย่อยได้ค่อยๆเรียนไปนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอหมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดู property อื่นๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เพียบไปหมดเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วมันสามารถ เป็นลูกเล่นอะไรให้กับ shape เราได้บ้างนะครับ ซึ่ง มันสามารถเอาไปใช้อะไรได้หลายอย่างเลยแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันใน EP หน้านะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วก็สามารถกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้นะครับ แล้วหลังจากกด Subscribe ไปแล้วมันจะมีปุ่มกระดิ่งอยู่ข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับ สามารถกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนได้นะครับ เวลาผม อัพคลิปใหม่นะครับ มันก็จะไปแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์หรือว่าในเบราว์เซอร์ก็แล้วแต่นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามBaanMotion กันมานะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมแค่นี้ก็น่าจะมึนมากพอแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อะไรต่างๆนานาตรงนี้นะครับมันเล่นอะไรกับ shape เราได้บ้างนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ